หมู่บ้านห้วยกว๊านหมู่ที่เก้าตำบลบ้านแซวอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วก็คือหมู่บ้านเฮาเนี่ยเป็นหมู่บ้านชนเผ่าอิวเมียนหรือชนเผ่าเย้า ครับมีประชากรทั้งหมดอยู่ที่ห้าร้อยแปดสิบห้าคน ปัจจุบันเนี่ยครับได้ทำเส้นทางท่องเที่ยวไว้อยู่ เจ็ดฐานกิจกรรมครับ กิจกรรมแรกก็คือสักการะอนุสรณ์สถานสามผู้กล้าครับกิจกรรมที่สองก็คือชมบ้านเบี้ยวหลำชมเบี้ยวหลำหรือชมยุ่งเข้าครับ กิจกรรมที่สามไปชมเซี่ยวบ้านครับ กิจกรรมที่สามนะครับกิจกรรมที่สี่เราไปดูบ้านชนเผ่าครับบ้านชาติพันธุ์ของชนเผ่ากิจกรรมที่ห้า มีการ ปักผ้านะครับเนาะกิจกรรมห้าปักผ้า กิจกรรมที่หก เป็นกิจกรรมทำน้ำม็อกเทลโกโก้นะครับแล้วก็กิจกรรมสุดท้ายก็คือกิจกรรมการเดินป่าครับชมน้ำตกแล้วก็เดินป่าครับจริงๆแล้วคืออยากจะให้พัฒนาหลายๆด้านครับโดยเฉพาะเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับอย่างสำคัญสุดก็คือพัฒนาในเรื่องของ แปรรูปผลิตภัณฑ์สินค้าครับแปรรูปสินค้าผ้าปักของชนเผ่านะครับ ที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นนะครับที่อยากจะแปรรูปหลายๆด้านอย่างที่สองก็คือ อยากจะให้ออมสินเนี่ย มาช่วยเรื่องของความคิดหลายด้านครับเรื่องของการเงินก็ดี เรื่องของ ปรับแผนการท่องเที่ยวก็ได้ครับปรับเป็นเส้นทางการท่องเที่ยวก็ได้หรือว่า อาจจะเป็นเรื่องการบริการหรืออาจจะเป็นเรื่องของ รูปแบบการให้บริการนี่ครับ
หลังจากที่พวกเรานะครับได้ลงพื้นที่ในวิสาหกิจชุมชนอิ้วเมี่ยนบ้านห้วยกว้านนะครับ พวกเรานักศึกษาจากโครงการออมสินยุวพัฒน์รักษ์ถิ่น ได้มีแนวทางการพัฒนาชุมชนนี้ทั้งหมด สาม อย่าง หนึ่ง เรื่องของการทำผังองค์กรให้มีความชัดเจนมากขึ้น แบ่งปันผลประโยชน์ว่าใครต้องทำอะไร และได้ผลประโยชน์เท่าไหร่ สอง คือเรื่องของการพัฒนาโปรแกรมการท่องเที่ยวให้เหมาะสมกับกลุ่มคนทุกช่วงวัย เนื่องจากในหมู่บ้านนี้มีแหล่งท่องเที่ยวหลายอย่าง เราตั้งใจว่าจะให้แหล่งท่องเที่ยวแต่ละอย่าง นั้นทำแผนการเดินทางให้เหมาะกับกลุ่มคนแต่ละกลุ่ม เช่น กลุ่มคนเกษียณ กลุ่มคนวัยทำงาน กลุ่มคนวัยรุ่น อย่างที่สาม คือเรื่องของการทำแผนโปรโมทว่าเราจะโฆษณาอย่างไร การทำให้หมู่บ้านนี้เป็นที่รู้จักกับคนภายนอกอย่างไร ให้มาเที่ยวในชุมชน ซึ่งเรามีแผนจะทำเรื่องของการโปรโมทและสอนให้ชุมชนสามารถทำการโปรโมททำการโฆษณาหมู่บ้านได้ด้วยตัวเอง พวกเราทีม Extraordinary พร้อมพัฒนาชุมชน เฮ้!